โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีของเข้ามา
เข้ามาใหม่
เติมสต็อก
ครับ
ใช่
นะครับ ของใหม่ล่าสุด
ใช่ครับเพิ่งมา
แบรนด์อะไร
ของอ่ะ
เฮ้ยนี่เป็นกล่องเหมือน อี เอ็ม จี เลยปะเนี่ย
ใช่ครับแบรนด์อาร์มี่
แต่เป็น Army เหรอ
ใช่ครับ
เป็นพวก Staccato
ครับผม
เป็นแบรนด์ Army อ่ะ
ใช่
ได้จาก
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
อ่า
ดูจากกล่องด้วยนะอ่ะให้ให้ดูกล่องหน่อย
ได้ได้
นี่กล่องดูดูด้านนี้เหมือนอะไร เหมือนไอ้นี่อีเอ็มจี
เหมือนอี เอ็มจี
อ่า อี เอ็มจี
แต่ดูข้างๆเขียนว่า อาร์ หกหนึ่งสอง ที่พี่เต้ยขวา
อ่า
Marking ซะด้วย marking จริง
อ่า อาร์ หกหนึ่งสอง กล่องสีขาวของแบรนด์ Army นะครับ
ครับ
ครับ
ดู marking ครับ นี่ Staccato ซี
หกหนึ่งสอง
ทู เป็นตัว ซี ทู นะ หกหนึ่งสอง
อ่า อ่าดูด้านนี้มั่ง
เหมือนกันเลย
อ่า โอเค
ตัวนี้เท่าไหร่ราคา
อาร์ หกหนึ่งสอง เท่าไหร่พี่ฟ้า
สี่พันเจ็ด
อันนี้อยู่สี่พันเจ็ดร้อยครับ
สี่พันเจ็ดร้อย
สี่พันเจ็ดร้อยบาท
ราคามันสูงเพราะอะไรต้องบอกด้วย
อ่า ได้ตัวลิขสิทธิ์แท้นะครับ นี่เปิดกล่อง เปิดกล่องนี่ นี่ มี มีนี่นะ มีบัตรเหมือน อี เอ็ม จี เลยนะ
แล้วก็มี
มีเพจข้างบนให้
เพจ ไว้ใส่อ่าใส่ดอท
อ่า นี่ครับ เป็นไง อาร์มี่ก็ได้ลิขสิทธิ์แล้วนะครับผม
ครับผม
อ่า โอเค
ลิขสิทธิ์
อันนี้ตัวหกหนึ่งสองอ่ะ ต่อไป
ต่อไปพี่ร้อย
อี เอ็ม จี ด้วย โอเค มาเป็นตัว
เอาบัตรมาเก็บ
หกหนึ่งหนึ่งขีดสาม
สาม
อาร์ หกหนึ่งหนึ่งขีดสาม
ครับ
อ่า ขอดูปืนชัดๆนะครับ อีกด้านหนึ่ง
หน้าเข้าไปใกล้ๆเขาบอกดูปืนชัดๆหน่อยครับ
ดูปืนไม่ดูหน้ามึง
อ่า
นี่เขียนว่าอะไรอะ
ไอ้เยี่ยมไหนตัวไหนหนึ่งหกหนึ่งอะเหรอ
ใช่ไหมพี่ ใช่สิ
หกหนึ่ง
ตัวพีเหมือนกันเหรอ
นี่รุ่นไหนเนี่ยพี่พี่
หกหนึ่งหนึ่งสาม
หก
หกหนึ่งหนึ่งขีดสามใช่ไหม
หกหนึ่งหนึ่งขีดสาม
ใช่
อ่ะ
ตัวพีไม่เหรอ
อ่า ก็เป็นตัวพีเหมือนกันแหละ
ใช่ไหม
แต่ก็ไม่รู้ว่ารหัสมันต่างกันยังไงเนาะ
ครับ
ราคาล่ะ
ราคาอยู่สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ดครับ
ราคาอยู่สี่พันเจ็ดนะครับ โอเค อ่ะ ถัดไปเลย เร็ว รีวิววันนี้วันเสาร์
เจ็ด อ่า ต่อไปตัวนี้หน้ายาวหน่อย
เดี๋ยวคนมาอีกเพียบ
ยาวขึ้นมานิดนึง
อันนี้อาร์หกหนึ่งหนึ่งขีดสอง
หกหนึ่งหนึ่งขีดสองนะ
อา
ครับ
อาร์ หกหนึ่งหนึ่งขีดสองครับผม
อ่า
ราคาเท่าไหร่พี่ฟ้า ตัวนี้เป็นมีไงบ้างดูดูงานก่อน
มีหัวหัวอันนี้ให้เนี่ย
เก้าสี่
อันนี้สี่พันเก้า
คอมอ่ะ มันเหมือนหน้ามันมีคอมต่อ
ใช่ใช่เพิ่มหัวคอมมานิดนึง
ได้
ตัวนี้สวยและศูนย์ก็เป็นในนี้ด้วยเรืองแสงเหรอหรือ
อ่าโอเค
fiber optic
เป็น fiber optic
สวยว่ะ
สวยงานเนียนมาก
อาร์ หกหนึ่งหนึ่งขีดสองเนาะ
ครับผม
ราคาพี่ฟ้าสี่พันเก้า
สี่พันเก้า
สี่พันเก้า
โอเคอ่ะ ถัดไป
อ่าถัดไปพี่ร้อย
มาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มาเป็นตัว
เร็วลูกค้ามาเต็มแล้ว
อาร์ หกหนึ่งแปดครับ
หันเรียกมาทางนี้
แปด
อาร์ หกหนึ่งแปด นี่
ตัวเอ็กซ์
หกหนึ่งแปดนะ
ซี ตัวนี้ เอ็กซ์ซี
โอเค อ่ะ ดูงานหน่อย
ตัวเอ็กซ์
อันนี้รุ่น เอ็กซ์ ซีนะ
ซี เอ็กซ์ ซี ตัวนี้รุ่น เอ็กซ์ซี
อ่าอีกด้านหนึ่ง
เอ็กซ์ ซี เห็นชัดเลยตรงนี้
marking มันสวยทำสวยมากเลยตรงนี้ สี่
โอเคเท่าไหร่ครับ
ราคาสี่พันเก้า
สี่พันเก้าครับ
ราคาอยู่สี่พันเก้า นะครับผม
อ่า
ตัวไหนอีก
อ่าอะไรก่อน
มาลุ้นกัน
เอาเลขมาดูด้วย
อันนี้ R หกหนึ่งสาม
ตัวเอ็กซ์
อ่าหกหนึ่งสาม
แอล ว่ะ
อ่าใช่พี่
โอเค
ตัว เอ็กซ์ แอลนะ
อ่าขอดูงานหน่อย
อาหกหนึ่งสาม
ตัว เอ็กซ์แอล
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อาร์มี่ทำขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
สวยด้วยเก็บงานสวยมาก
ตัวนี้งานเนียนสุดๆสี่พันเก้าค่ะ
เท่าไหร่พี่ฟ้า
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าอ่ะ
เท่ากันกับตัวเมื่อกี้เนาะ
แล้วก็ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
เอาง่ายเลยว่านะไอตัวยาวๆอ่ะไอตัวที่เป็น เอ็กซ์ ซี X X X C X L อะไรพวกเนี้ยก็
นั่นแหละ ราคา
อยู่ประมาณสี่พันเก้าใช่
สี่เก้าหมดเลย แต่ถ้าเป็นตัว
R หก
ถ้าตัวสั้นจะสี่เจ็ด
สั้น
R หกหนึ่งสองขีดสี่
อ่ะหกหนึ่งอ่ะหกหนึ่งสองขีดสี่
ครับ
ครับผมอ่ะขอดูงานปืนหน่อย
ขีดสี่
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอ่าโอเค
ตัวนี้ตัวซี ทู ตัวยาวอะ
ซีทู
ซีทู
อ่ะพลิกด้านหนึ่ง
สี่พันเก้า
ไหนก็อยู่สี่พันเก้า
สี่ทูตัวยาว
สี่พันเก้า
อันนี้อยู่สี่พันเก้าครับ
อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะพลิกกล้องให้ดูนะอ่านี่มีงานประมาณนี้นะครับมีมาหกรุ่นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้มีหกรุ่น
อ่ารอพี่โหลยวางอยู่เลยเร็วๆดิวางเอากล่องวางก่อนแล้วก็เออ
หกรุ่น
มีไม่เยอะ
มีมาไม่เยอะนะครับของเข้ามาแล้ว
ใครแบบว่าที่ตามหาหรือที่เคยถามถามมาก็
สนใจนะครับก็มาที่
สนใจก็มาได้ที่ห้างเมกาสะพานเหล็กชั้นสองนะครับ
ครับร้านฟ้าบีบีกันนะครับ มีของเข้ามาแล้ว
ชั้นสองขึ้นบันไดเลื่อนคู่มาเลี้ยวขวา
เจอเลย
ป้ายสีฟ้านะครับเจอเลย
โอเค
ก็จะเจอพวกผมเนี่ย
เจอนี่แหละ
ครับ
เจอไอ้หลุยก่อนเลยคนแรกไอ้หลุยรับหน้าก่อน
ที่นี่
โอเค
แก
โอเคครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
มาซื้อกันเยอะๆนะ
ไป